สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวว่ากระทรวงกลาโหมของไต้หวันออกแถลงการเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ว่ากองทัพอากาศได้มีการจัดซ้อมรบด้วยกระสุนจริงโดยไม่มีการระบุอย่างเป็นทางการว่าการซ้อมรบดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใดและพื้นที่ใดแต่ภาพที่ปรากฏออกมาบางภาพนั้นเปิดเผยให้เห็นการใช้ขีปนาวุธของสหรัฐอีกด้วยอย่างไรก็ตามการเผยแพร่แถลงการดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่ไล่ชิงเต๋อรองประธานาธิบดีคนปัจจุบันจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งผู้นำไต้หวันคนใหม่อย่างเป็นทางการในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 โดยทางด้านไล่ชิงเต๋อนั้นชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2567 ด้วยคะแนนเสียงสนับสนุนท่วมท้นและเป็นการต่อเวลาการเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า DPP ซึ่งอยู่ในอำนาจตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเมื่อปี 2559 ด้านรัฐบาลจีนนั้นประณามพรรค DPP มาโดยตลอดว่าเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดน นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันนั้นยังมีการตรวจพบเรือตรวจการ4ลำของกองกำลังยามฝั่งจีนได้เข้ามาในเขตน่านน้ำทางตอนใต้ของหมู่เกาะจินเหมินซึ่งอยู่ภายใต้อาณาเขตของไต้หวันและห่างจากเมืองเซี่ยเหมินในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนประมาณ 5 กิโลเมตรซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งเรือทั้ง4ลำของกองทัพยามฝั่งจีนใช้เวลาอยู่ในบริเวณดังกล่าวนานประมาณ1ชั่วโมงก่อนเดินทางกลับออกไป ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านจีนกับไต้หวันที่ผ่านมานั้นจีนก็มองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่ว่าฝั่งของไต้หวันโดยเฉพาะในส่วนของพรรค DPP นั้นก็ไม่ให้การยอมรับในเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นจีนนั้นเข้ามารุกรานไต้หวันอย่างต่อเนื่องและมีการข่มขู่ดังนั้นก็จะเห็นว่าไต้หวันเองนั้นก็พยายามที่จะดำเนินการในการซ้อมรบหรือว่าดำเนินการในการที่จะหาพันธมิตรอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยช่วยปกป้องไต้หวันทางด้านสหรัฐอเมริกาเองโดยสภาคองเกรสนะครับก็เพิ่งผ่านงบประมาณช่วยเหลือไต้หวันในการที่จะดูแลด้านความมั่นคงก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันดังนั้นความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันนั้นก็ยังคงคุกรุ่นอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเองนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่าถึงเวลาหนึ่งถ้าหากว่ามีความจำเป็นไต้หวันก็อาจจะต้องมารวมเข้ากับจีนแต่ว่าหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยไม่ยอมโดยสันติภาพจีนเองก็พร้อมที่จะใช้กำลังในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจจากช่องTHA Internewsที่เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ